เอาละครับก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ก็จะมานะครับลองเล่นเกมนะครับ อย่าโดนไล่ออกนะครับ ก็เป็นเกมที่ค่อนข้างต้องใช้ทั้งความอดทนแล้วก็ต้องใช้ทั้งดวงด้วยนะครับสองอย่างเลย เป็นเกมที่ผมลองโหลดมาเล่นนะครับ ได้ประมาณวันหนึ่งเนาะก็รู้สึกแบบว่ามันแปลกๆนะครับ แต่ก็สนุกดีนะครับ นี่นะครับ เป็นเกมที่เราทำงานนะครับ เป็นพนักงานที่อารมณ์เด็กจบใหม่แล้วก็มาสมัครงานนะครับ แล้วก็จะโดนทดสอบนู่นนี่นั่นนะครับ ก็เป็นเหมือนชีวิตประจำวันในสำนักงานที่เราทำงานกันอยู่นะครับ โดยเริ่มต้นมาเนาะเราก็อันนี้ผมเล่นมาสักพักหนึ่งแล้วนะครับ ผมตกงานมา 47 ครั้งนะ อันนี้เป็นบริษัทที่ 48 นะครับ ก็ เราก็จะมาทำการสมัครงานเนาะ โดยข้างต้นอ่ะเราจะต้องทำการนะครับคลิกปุ๊บ ก็จะโดนสัมภาษณ์งานนะครับ ประเมินว่าเราเหมาะกับการเข้าไปทำงานหรือเปล่า อันนี้ก็ได้ตำแหน่งงานแล้วนะครับ เป็นเด็กฝึกงานนะครับ เด็กฝึกงานก็จะไม่มีรายได้อะไรนะครับ เกมนี้ก็จะมีเรื่องของรายได้เพื่อไปอัพพวก skill ความสามารถนะครับ แล้วก็ซื้อพวกบ้านรถอะไรพวกนี้เนาะ ก็เปรียบเสมือนชีวิตประจำวันของคนเราเลยนะครับนี่นะครับโหลดเข้ามาเนาะ ตัวเกมก็จะมีนี่นะครับเขาเรียกว่าคล้ายๆกับวิธีการเล่นนะครับ อย่างเช่นอันนี้เนาะคำว่างานนะครับ ก็จะบอกว่า <coughs> ถ้ามีการเรียกนะครับผมไอ้แดงๆตรงเนี้ยนะครับ ตรงเนี้ยนะครับ คือจะเป็นการมอบหมายงานนะครับ จากคนที่อยู่ตำแหน่งสูงกว่าเราเนาะ แล้วก็ไอ้ตัวจุดๆ3จุดเนี่ยก็คือเป็นการพูดคุยนะครับของแบบคนที่อยู่ตำแหน่งสูงกว่าเรานะครับ จะมาพูดคุยกับเราเนาะ ส่วนไอ้ตัวเครื่องหมาย Z Z Z 3ตัวหรือว่าหลับเนี่ยนะครับดูคือเป็นบุคคลที่อยู่ภายใต้การดูแลของเรานะ เป็นลูกน้องของเราอีกทีหนึ่งนะครับ ซึ่งเราต้องอยู่ในตำแหน่งที่สูงนะครับ ระดับผู้จัดการเนาะถึงจะได้มีลูกน้องนะครับ ให้เราคุม ซึ่งไอ้ตำแหน่งเนี้ยไอ้ตัว Z Z Z 3ตัวเนี่ยจะเป็นการเหมือนกับว่ามอบหมายงานนะครับ เหมือนงานหมดแล้วลูกน้องนั่งหลับต้องเอางานไปให้ลูกน้องทำนะครับ ส่วนไอ้จุด3จุดเนี่ยก็คือเป็นการพูดคุยที่เขาจะมาทักทายนะครับ ทุกจะมี choice ให้เราเลือกเนาะอยู่2 choice นะครับ ก็คือถ้าเกิดเราเลือกผิดนะครับ ก็จะส่งผลทำให้ โอกาสในการเลื่อนขั้นนะครับลดลง หรือไม่ก็อาจจะโดนไล่ออกได้เลยอะไรประมาณนี้นะครับ นะครับเขาก็จะสอนวิธีการเล่นเนาะถ้าเกิดมีเครื่องหมายขึ้นมาให้เราแตะนะครับที่หน้าจอเนาะที่ทัชที่หน้าจอ นะครับ อันที่3เนาะอันที่3นี่ก็คือ จะสังเกตเห็นตรงนี้นะครับ ตรงนี้ผม ชี้ไว้ตรงนี้นะครับ จะเป็นกองนะครับ กองงานเนาะ การรับงานที่เรามอบหมายมา1งานนะครับ ก็จะมีหนังสือนะครับ หรือแฟ้มนะครับ เพิ่มขึ้นมา1แฟ้ม เนาะ ยิ่งเรารับงานมาเยอะนะครับ กองงานมันก็จะกองมากขึ้นนะครับ เลยทำให้ งานสูงนะครับ ซึ่งมีผลนะครับ ถ้างานมันเยอะเกินไป ก็อาจจะโดนไล่ออกจากงานได้เหมือนกัน แล้วก็อันที่4เขาจะบอกนะครับ วิธีการก็คือให้เราไปทัชนะครับ หรือว่าสัมผัสที่ตัวของตัวละครของเรานะครับ เพื่อให้เร่งนะครับ เร่งการทำงานให้ไวขึ้น นะครับ แต่ก็จะแลกกลับมาด้วยสุขภาพเนาะ ซึ่งสุขภาพก็คืออันนี้นะครับไอของผมเนาะ เนี่ยไอ110เนี่ยนะครับ จริงๆเดี๋ยวผมขอเล่นให้ดูก่อนนะครับ อันเนี้ยเห็นไหมกองงานของเราจะเพิ่มขึ้นมา2แล้วนะครับ รับงานมานะครับนี่ครับ เดี๋ยวมากันต่อเนาะ <coughs> นี่นะครับไออันที่ผมบอกไปเมื่อกี้เนาะกรณีที่เรามีทีมงานหรือว่าเราเป็นหัวหน้าคนแล้ว นะครับแล้วตำแหน่งผู้จัดการแล้วนะครับ เราก็จะสัมผัสตรงนี้นะครับ เพื่อ เหมือนเอางานไปให้ลูกน้องไม่ให้ลูกน้องนั่งหลับนะครับ แล้วก็เขาจะสอนเรื่องของการอัปเกรดทักษะนะครับ ทักษะก็คือความสามารถเนาะ โดยทักษะนะครับจะให้ดู นี่นะครับความสามารถเนาะอันที่2นี่นะครับ ทักษะเนี่ยก็จะมีในเรื่องของความท้าทายนะครับ ความท้าทายเนี่ยจะเป็นในรูปแบบของ นี่นะครับซ้าย อันนี้นะที่มีเลข3เนี่ยนะครับ เป็นเหมือน การกดเพื่อ รับนะครับ ค่าประสบการณ์พิเศษแล้วก็เงินนะครับ เพื่อใช้ในการนำมาอัปเกรดนู่นนี่นั่นเนาะซึ่งมันจะมีอยู่แค่3ครั้งนะครับต่อการเข้ามาใน1งาน แล้วจะรีนะครับ เพิ่มมาทีละ1ทุกๆ1ชั่วโมงนะครับพูดง่ายคือใช้ได้แค่3ครั้งนะครับต่อ1ชีวิตอะนะครับ ถ้าเกิดเราอยากใช้อีก ถ้าเราไม่ดูโฆษณาหรือว่า รอ1ชั่วโมงนะครับ ก็ต้องโดนไล่ออกจากบริษัทแล้วไปสมัครงานใหม่เป็นที่ใหม่ มันก็จะรีนะครับ ส่วนความท้าทายเนี่ยก็คือยิ่ง เขาเรียกว่ายิ่งอัปเกรดนะครับ ตัวความท้าทายมากขึ้นเนาะ ก็จะยิ่งมีเขาเรียกว่า ผลตอบแทนที่สูงขึ้น นะครับ ถ้าเราอัปเกรดไปสุดแล้วดันไม่ได้อันไอ ตาจลับเนี่ยนะครับ ก็จะได้น้อยนะครับมันก็จะเป็นการแรนดอมนะครับ แต่จะเพิ่มโอกาสให้เราได้อันที่ ได้อ่านสูงมากขึ้นนะครับ อันที่2ก็คือการทำงานเนาะการทำงานเนี่ยจะเป็นในเรื่องของ ความเร็วในการทำงานนะครับอัปเกรดแต่ละขั้นเนาะเขาก็จะมีเขียนอยู่นะครับอันนี้ผมอัปเกรดมาระยะหนึ่งแล้วนะครับ ภาระงานเนาะก็จะเป็นในเรื่องของ กองหนังสือนะครับมันเพิ่มขึ้นนะครับตอนแรกมันอาจจะได้อยู่ที่ประมาณระยะหนึ่งนะครับ ถ้าเกิดเกินนั้นไปก็คือเหมือนกับว่า ตัวละครของเรามันจะไม่รับงานเพิ่มแล้ว แล้วถ้างานที่เขาสั่งมาแล้วเราไม่ไปรับเพิ่มนะครับ หลายครั้งเข้าอ่ะก็จะถูกประเมินให้โดนไล่ออกไปนะครับ ไอตัวภาระงานในอัปเกรดก็เพื่อให้เหมือนกับว่าเรารับงานได้มากขึ้นนะครับจะได้ไม่โดนไล่ออกเนาะ ส่วนที่เหลือก็คือความเร็วนะครับ3อันแรกก็คือความเร็วในการทำงานเนาะเราจะทำงานได้เร็วขึ้นนะครับ ส่วนที่4คือเมื่อเราแตะจะเร่งการทำงานให้เร็วขึ้นประมาณนั้น ก็จะเป็นการอัปเกรดเนาะอยู่3อย่างนี้นะครับในเรื่องของการทำงาน คือความเร็วปกติแล้วก็ความเร็วเมื่อเราไปทัชหรือสัมผัสเร่งนะครับ แล้วก็เรื่องของการรับงานที่มากขึ้นเนาะ รับได้มากขึ้นนะครับ ต่อมาคือการพูดนะครับการพูดก็คือเป็นการเหมือนกับว่า ทักษะการพูดคุยกับคนในที่ทำงาน นะครับให้ได้งานหรือว่าสามารถมีโอกาสที่จะได้เลื่อนตำแหน่งนะครับ จากเด็กฝึกงานไประดับที่สูงขึ้นเรื่อยๆได้มากขึ้นนะครับ คือผมเล่นแรกๆเนี่ยจากเด็กฝึกงานไปตำแหน่งที่ถัดไปยังถือว่ายากนะครับเพราะว่า ยังไม่ถึง 50% ประมาณ 50% นะครับแต่ตำแหน่งต่อไปคือ 40% นะครับซึ่งก็ต้องอัปเกรดพวกนี้นะครับเพื่อให้ขึ้นไปตำแหน่งที่สูงขึ้นนะครับ นะผมจะเน้นอันนี้มากกว่าอันอื่นเนาะเพราะว่า เนื่องจากมัน อย่างเนี้ยดูนะครับผมกดให้ดูเนาะเนี่ยบวก 2% นะครับมีโอกาส 2% ที่เพิ่มขึ้นนะครับที่เราจะได้เป็น เขาเรียกเลื่อนตำแหน่งต่อไปได้ง่ายขึ้นนะครับ คือเพิ่มโอกาสเนาะ โดย ตัวการพูดเนี่ยจะมีในเรื่องของการเลื่อนตำแหน่งเนี่ยนะครับ หลักๆเลยเนาะคือจะเยอะหน่อยนะครับแล้วก็ความเร็ว ในการทำงานเป็นทีมนะครับก็คือ ลูกน้องเราอ่ะจะเร็วขึ้นนะครับ เหมือนทำงานได้เร็วขึ้นเนาะ ทำงานได้เร็วขึ้นอันที่อันเนี้ยนะครับอันเนี้ย ส่วนอันนี้ก็คือ เรื่องของรายได้นะครับคือทุกครั้งที่เราทำงานนะครับเสร็จ นะครับมันจะมีเหรียญนะครับเด้งขึ้นมาเนาะเหมือนอารมณ์ประมาณว่ามีค่าตอบแทนเนาะเป็นเหรียญทอง1เหรียญ ถ้าเราอัปเกรดตัวรายได้พิเศษต่องานเนี่ยจะเหมือนจะบวกเพิ่มนะเป็น2เหรียญดึงๆขึ้นมา2ทีนะครับ และนี่เรื่องของประสบการณ์เพิ่มเติมจากงานเนาะก็คือเหมือนกับว่าปกติอ่ะ1แฟ้มอ่ะจะได้1 EXP นะครับ ไอตัวนี้อาจจะเพิ่มเป็น2หรือไม่ก็อาจจะมีบางอันที่เป็น1แล้วบางอันที่เป็น2นะครับที่ผมสังเกตนะ ประมาณนี้ แต่อันนี้ผมยังไม่อัพ <coughs> เพราะว่ามันมีเรื่องของอย่างอื่นที่มันมี นอกเหนือจากตรงนี้ที่เราต้องไปอัพนะครับเดี๋ยวผมอธิบายเพิ่มเติมที่หลัง อันที่3ก็คือเรื่องของสุขภาพเนาะสุขภาพก็คือ ไอ้หลอดแดงๆที่ผมชี้ให้ดูตอนแรกนะไอ้110เนี่ยจริงๆดูตรงนี้ก็ได้นะครับยังเห็นอยู่ สุขภาพเนี่ยก็คือเมื่อเราไปทำการทัชนะครับหรือว่าสัมผัสที่ตัวเราเพื่อเร่งการทำงาน ตัวสุขภาพจะลดลงนะครับแรนดอมเนาะประมาณ2ถึง4นะครับแล้วแต่อัน แล้วก็ในเรื่องของทำงานเป็นทีมเวลาเราเป็นหัวหน้าคนหรือผู้จัดการนะครับ เราจะเอางานไปให้ลูกน้อง กดที่ลูกน้อง1ทีนะครับ เราจะเสียสุขภาพไป10นะครับแล้วมันจะค่อยๆเพิ่มมาทีละ1เพราะฉะนั้นสุขภาพเนี่ยก็ อัพไว้ก็ดีเหมือนกันนะครับเพื่อ ทำให้เราทำงานได้สะดวกแล้วคล่องมากขึ้นนะครับ โดยจะมีในเรื่องของหลอดพลังนะครับเพิ่มมานะครับ อันนึงก็อยู่ที่ประมาณ20หรือ30ผมจำไม่ได้นะครับประมาณ20ถึง30เนี่ยนะครับ ต่ออันต่อหลอดเนาะ แล้วก็มีการฟื้นฟูนี่ก็คือไอการรีแพร์นะครับตัวสุขภาพที่เราใช้ไปเนี่ยมันจะเพิ่มเร็วขึ้น นะครับ มีอยู่2อย่างนี้เนาะสำหรับสุขภาพ สุดท้ายก็คือสภาวะความเป็นผู้นำเนี่ยก็คืออันเนี้ย ความเป็นผู้นำเนี่ยเรายังอัพไม่ได้เนาะเพราะว่าต้องอยู่ในตำแหน่งที่สูงมากๆนะครับผมทำได้สูงสุดก็แค่ตำแหน่งเนี้ยนะครับผู้จัดการเนาะ <coughs> แล้วก็อันนี้ก็คือจะเป็นในเรื่องของ collection นะครับ collection เนี่ยจะช่วยเพิ่มนะครับในเรื่องของ นี่นะครับ เป็นโบนัสนะครับยิ่งเราโดนไล่ออกเยอะนะครับโดยด้วยเหตุผลต่างๆเนาะเราก็จะ เขาเรียกว่า ได้ประสบการณ์เนาะในการโอกาสเลื่อนตำแหน่งที่มากขึ้นนะครับอย่างอันแรกเนาะ number one เนี่ยนะครับก็คือ เราโทรไปสัมภาษณ์งานแบบโทรศัพท์เนาะสัมภาษณ์ไม่ผ่าน นะครับหรือไม่ก็อย่างอันนี้เนาะ เหมือนกับว่าเขาเรียกไงอย่างที่ผมบอก ไปในเมื่อกี้เนี่ยนะครับถ้าเกิดเราแฟ้มงานเรามันล้นอะแล้วตัวเราไปรับงานเพิ่มไม่ได้นะครับ แล้วตำแหน่งสูงๆที่สูงๆกว่าเรานะครับเรียกเพื่อไปเอาแฟ้มงานเนี่ยนะครับ เหมือนโต๊ะเรามันล้นแล้วเรารับไม่ได้แล้วนะครับ แล้วการเรียกมันมากเยอะมากๆอะจน ทุกคนแบบ ในที่ทำงานอะมองว่าเฮ้ยคุณทำงานไม่ได้คุณเรียกแล้วไม่มานะครับเขาก็จะทำการไล่ออก นะครับเนี่ยทำการไล่ออกเลย แล้วเราก็ตกงานนะครับ เนี่ยนะครับมันไอตรงเนี้ยที่ท่านเห็นทั้งหมดเนี่ยมันคือ เขาเรียกว่า เหตุผลน่ะในการไล่ออกจากงานนะครับ เหตุผลที่บริษัทไล่เราออกจากงาน นะครับเนี่ยนะฮะ มันจะมีเขาเรียกเนี่ยอันนี้อย่างกรณีเนี้ย คุณโดนไล่ออกนะครับจากการทำงานหนักเกินไปนะครับไม่มีงานให้คุณทำแล้วนะครับอันนี้ก็คือเหตุผลบ้าๆบอๆนะครับ คือเรานั่งเคลียร์งานจนหมดแล้วนะครับแล้วเขาก็ไล่เราออกเพราะว่าเขาไม่มีงานให้เราเนาะเราทำงานหนักเกินไป อันนี้ก็คือเหมือนกับมีคนมาพูดคุยกับเรานะครับแล้ว เราเหมือนกับว่าไปรับงานตรงอื่นอยู่แล้วเขาเหมือนเขามา ไอตัวเนี้ยอันเนี้ยเราต้องรีบกดเลยนะครับเพราะว่ามันอยู่กับเราแป๊บเดียว คือพอกดไม่ทันปุ๊บโดนไล่ออกเลยเพราะว่าเหมือนหัวหน้ามาคุยแล้วเราไม่ยอมคุยกับหัวหน้าอะไรมาเนี่ยยิงกันไปเนาะ อันนี้ก็คือ <coughs> ไออันเนี้ยอันนี้ก็คือเด็กตำแหน่งฝึกงานเนาะตำแหน่งที่ผมทำอยู่เนี่ยตอนณปัจจุบันน่ะ เหมือนพอจบงานปุ๊บนะครับ ตัวบริษัทไม่จ้างต่อก็คล้ายๆเหตุผลที่ว่าเราทำหนักเกินงานหนักเกินไป นะครับ อันนี้ก็คือถ้าเกิดเราอยู่ตำแหน่งเดิมนะครับมา2ปีแล้ว เราไม่ยอมแบบเราเหมือนพอไอ จะเห็นไอหลอดสีเหลืองข้างบนนี้ใช่ไหม เนี่ยนะครับเราเลื่อนตำแหน่งไม่มันขึ้นไม่ได้นะเพราะว่าโอเปอร์เซ็นต์ของเรามันต่ำทำให้เราไม่สามารถเลื่อนตำแหน่งได้นะครับเราก็จะย่ำอยู่กับที่ถ้าเกิน2ครั้งนะครับเราก็จะโดนไล่ออก เพราะว่า2ปีแล้วนะครับไม่สามารถเลื่อนตำแหน่งขึ้นไปได้ก็โดนไล่ออกไปซะอะไรประมาณนั้น อันนี้ก็เป็นตำแหน่งอีกขั้นหนึ่งนะครับที่สูงกว่าเนาะ นะครับ2ปีเหมือนกันนะครับ อันนี้ก็คือถ้าเกิดเราใช้หลอดพลังสุขภาพหมดนะครับก็คือต้องเข้าโรงพยาบาล แล้วก็โดนไล่ออกนะครับเหมือนลาออกมากกว่าโดนไล่ออกนะครับ อันนี้ก็คือเหมือนกับว่าเราเป็นตำแหน่งผู้จัดการแล้วนะครับ สั่งงานลูกน้องแต่สั่งงานไม่ทันลูกน้องหลับนะครับแล้ว ถ้าเมื่อไหร่ที่มีการลูกน้องหลับเมื่อไหร่ก็คือเราก็โดนไล่ออกทันทีนะครับ มันเป็นเขาเรียกว่า ความโหดเนาะอันนี้ก็คือทำงานไปสักพักหนึ่งอยู่ดีๆโดนไล่ออกเพราะว่าบริษัทล้มละลาย เนี่ยนะครับมันก็คือเหตุผลต่างๆที่ไอตัวเกมมันให้เรามาว่าโดนไล่ออกเพราะอะไรนะครับอย่างอันเนี้ย ผมลองกดอยู่ครั้งนึงเนาะมันมีเหมือนกับว่าฉันอยากกินขนม นะครับ ผมก็เลยกดเขาว่างั้นออกไปซื้อพอซื้อเสร็จปุ๊บนะครับแกะกล่องขึ้นมาตัวปลิวนะครับโดนไล่ออกทันทีเลย นะครับเหมือนอารมณ์ประมาณว่า ในหอมีแต่ลมนะครับแล้วพัดตัวละครของเราปลิว นะครับเขาก็เลยทำการไล่ออกเพราะเราหายไปไหนก็ไม่รู้ เนี่ยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเหมือนกับว่า เหตุผลนะครับทำไมคุณถึงโดนไล่ออกเนาะ ส่วนอันนี้ก็คือตำแหน่งนะครับผมทำมาถึงตัวผู้จัดการนะครับ อันนี้เนาะผู้จัดการ ก็จะมีรายได้เนาะอยู่ที่ 4,000 นะครับ พอดีผมเติมไป10เติมตั้งเงินบำนาญเนี่ยไปคูณ2นะครับ ก็ยอมรับว่าเติมเนาะเกมนี้นะครับ ก็เป็น 8,000 บาท 8,000 เนาะ 8,000 ทองนะไม่ใช่ 8,000 บาทนะครับ ซึ่งการขึ้นมาตำแหน่งนี้ก็ ถ้าเล่นปกติก็ถือว่ายากนะครับ เพราะว่า กว่าจะเลื่อนจากตำแหน่งผู้ช่วยผู้จัดการเนี่ยนะครับ ขึ้นมาเนาะต้องเก็บเขาเรียกว่า ค่าประสบการณ์นานนิดนึง แล้วก็ในเรื่องของเปอร์เซ็นต์นะครับ ในตำแหน่งของผู้ช่วยผู้จัดการเนี่ยนะครับ ไปผู้จัดการนะครับ จากตำแหน่งเนี้ยไปตำแหน่งเนี้ย ไอ้เปอร์เซ็นต์ที่ผมจะได้ขึ้นเป็นตำแหน่งถัดไปอ่ะ มันไม่ถึง 50% นะครับ ซึ่งโอกาสน้อยมากนะครับ ผมโดนไล่ออกจากตรงนี้เยอะมากนะครับผู้ช่วยเนี่ยเยอะมาก นะ อันนี้ก็จะประมาณนี้เนาะคร่าวๆนะครับ ส่วนอันนี้เนาะก็คือ จะเห็นตรงเนี้ยนะครับเป็นคอลเลกชันเรื่องของรถ หัวใจแล้วก็บ้านนะครับ คือตอนนี้ผมยังไม่ค่อยชัวร์เนาะว่ากรณีที่ถ้าเกิดผมมีรถหรือมีหัวใจมีบ้านเนี่ยมันจะทำให้ โบนัสนะครับการเลื่อนตำแหน่งตรงนี้เพิ่มขึ้นหรือเปล่า แต่ผมคิดว่าน่าจะใช่ นะครับอย่างเงี้ยนะครับผมลองอ่านดูเนาะ คือถ้าเกิดเรานะครับมีคะแนนพวกนี้เพิ่มขึ้นนะครับ รับสินทรัพย์ผ่าน เหตุการณ์ต่างๆ คุณ ก็จะได้รับ คุณสมบัติที่หลากหลาย คุณสามารถได้รับคะแนน ที่สูงขึ้นนะครับ โดยเลื่อนขั้นนอกจากทาสนะครับ ไปเป็นชนชั้นล่าง ชนชั้นกลางระดับล่าง ชนชั้นกลางแล้วก็ชนชั้นสูงนะครับ ซึ่งณเวลานี้ตำแหน่งที่เราเป็นก็คือระดับทาสเองนะครับ ถือว่า โหดร้ายมากนะครับ นะครับ เกมก็มานี้เนาะให้เรารับตำแหน่งนะครับ แล้วก็ อย่างตอนนี้นะครับ งานก็เริ่มเยอะแล้วนะครับ จะสังเกตนะครับกองหนังสือเริ่มเยอะแล้วนะครับ เราก็กดคลิกนะครับ จะสังเกตนะครับ สุขภาพนะครับ ลดลงอย่างเร็วเลย คลิกหนึ่งก็ 3-4 นะครับ มันแรนดอมเนาะ แต่ก็จะทำงานให้เรานะครับ งานเราจะเสร็จเร็วขึ้นนะครับไอสังเกตที่ตัวหลอดสีเหลือง นะครับ แล้วก็โอกาสนะครับในการเลื่อนตำแหน่งเนี่ย 63% เนาะ คือเริ่มแรกเนี่ย นะครับ อันนี้ก็คือให้เรามากดเนาะ มีการสั่งกาแฟนะครับ ผมก็ต้องกดอันบนไว้ก่อนเนาะ เพราะว่ามันจะเพิ่มเรื่องของการเลื่อนตำแหน่งค่อนข้างสูง บางทีเราซื้อสตาร์บัคอะไรพวกนี้เมื่อกี้มันเขียนสตาร์ดักนะฮะ ซื้อไปแล้วนะครับ ปรากฏว่าบริษัทล้มละลายนะ ก็เสียเงิน50ฟรีๆเลยนะครับ นี่นะครับ ก็ต้องมานั่งลุ้นกันว่าจะได้เลื่อนตำแหน่งหรือว่าตกงานได้เลื่อนตำแหน่งนะครับ ก็มาเลื่อนตำแหน่งแล้วมาเป็นตำแหน่งที่2นะครับ เป็น พนักงานสัญญาจ้างนะครับ ส่วนระดับไม่ต้องห่วงเนาะต่อให้เราขึ้นเป็นผู้จัดการก็ยังอยู่ในระดับทาสนะครับ ส่วนเงินนะครับ จะเห็นว่าผมมีเงินอยู่ 53,000 นะครับ คือไม่อัปเกรดความสามารถเพิ่มเติมนะครับเพราะว่าผมจะเก็บไว้ซื้อไอ้รถนะครับรถไอ้ตรงเนี้ยนะครับ มันราคาตั้ง 70,000 จริงๆผมมีเงินเกือบ 70,000 แล้วนะครับพอดีมันมีอยู่เคสหนึ่งอะที่ ไอ้จุด3จุดอะขึ้นมาที่ตัวเราผมลองกดเข้าไป แล้ว ขึ้นว่าแม่ของไอ้ตัวละครเรานะครับอยากได้กระเป๋าใบละ10,000ผมก็ลองกดดูปรากฏว่าได้แค่ค่าประสบการณ์เนาะ ก็ถือว่าเสียเปล่านะครับ ได้แค่ค่าประสบการณ์เพิ่มเหมือนโอกาสเลื่อนตำแหน่งอะเพิ่มขึ้น มาแค่1หรือ2เนี่ยนะครับแค่นั้นเองเนาะไม่นอกเหนือจากนั้นคือไม่ได้อะไรเพิ่มเติมอีกเลยนะครับ ก็เลยโอเคนั้นก็ไม่เป็นไร ไม่งั้นป่านนี้นะครับก็อีกประมาณ 7,000 นะผมก็จะได้แล้วนะครับไอ้รถเนาะแต่รถเนี่ยคือไม่ใช่ว่าเราจะซื้อได้เลยนะครับต้องรอให้ตัวละครเราอยากได้รถ นะครับตัวละครเราน่าจะอยู่ช่วงตำแหน่งผู้จัดการเนี่ยนะครับ ผู้ช่วยผู้จัดการกับผู้จัดการเนาะตำแหน่งนี้กับตำแหน่งเนี้ยนะครับ เขาก็จะเหมือนกับอยากได้รถมาขับนะครับ ผมก็จะดูเหมือนกันว่าถ้าเกิดได้รถมาขับแล้วว่าเปอร์เซ็นต์ในการ เลื่อนตำแหน่งงานจะเพิ่มขึ้นอย่างที่ตรงนี้บอกหรือเปล่า นะครับ เนี่ยนะครับ ถ้าเกิดได้จริงก็ถือว่าโอเคมากนะครับกับการเก็บเงินรอบนี้เนาะ 70,000 เพราะว่าตัวของ ตำแหน่งเนี่ยมัน อัปเกรดที่ความสามารถการพูดอย่างเดียวเลยนะครับ นะครับซึ่งเงินมันเยอะมากกว่าที่เราไปซื้อรถอีกนะครับเพราะว่า ไอ้เรื่องตำแหน่งอันเนี้ยเพิ่มมา2ใช่ไหมอันเนี้ยเพิ่มมา2อันนี้เพิ่มความเร็วในการทำงานกับเป็นทีมนะครับ ก็ต้องใช้ไปเท่าไหร่ 24,000 แล้วนะครับอันนี้อีก คือตรงนี้ยังไม่พอเลยยังไม่พอกับ3อันนี้เลย ได้เพิ่มมาแค่ 4% นะครับก็ไม่รู้ว่าจะเพิ่มขึ้นเท่าไหร่เนาะถ้าเกิดกรณีซื้อรถนะครับ อันนี้ก็มาขอทำงานวันเสาร์อาทิตย์นะครับ สุขภาพลดลงไป10นะครับแต่โอกาสเลื่อนตำแหน่งเพิ่มมา 1% เยอะแยะนะครับ เหมือนเหตุผลมันเยอะนะครับ ก็เป็นเสมือนชีวิตออฟฟิศนะครับ ก็คือ บางทีเจ้านายมาบอกเสาร์อาทิตย์นี้ มาทำงานกันด้วยนะ อะไรต่างๆนะครับ ก็ ความขยันเป็นหลักนะครับ เกม นี่นะครับ มีคนโทรมา อันนี้ก็คือ อันนี้ผมขอเตือนก่อนนะ ไอ้กล่องโดนัทเนี่ย เหมือนเรียกว่าหลุมกับดักในการไล่ออกนะครับ ถ้าเปิดกล่องปุ๊บโดนไล่ออกปั๊บเลยนะครับ มันเหมือนเป็นช้อยที่เราต้องตัดสินใจนะครับ ในการเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับ เดี๋ยวดูเหตุผลของการไล่ออกนะครับ นี่ครับกล่องโดนัท ผมลองกดไปแล้วนะครับ กดปุ๊บนะครับ ปรากฏว่านี่นะครับ เขาก็ให้เหตุผลเนาะ เป็นกล่องโดนัทที่มูลค่าราคานะ 30,000 น่าจะใช่นะ ประมาณนี้นะครับ เกมก็จริงๆเกมมันไม่ได้มีอะไรหรอก แต่ผมว่ามันแลแบบ มันแล ต้องใช้ดวงอะนะครับ ดีนะครับ มัน นี่นะครับ เร่งนะ โอเค เลื่อนตำแหน่งแล้วนะครับ ก็ ส่วนใหญ่แล้วตำแหน่งตรงนี้ไม่ค่อยโดนไล่ออกเท่าไหร่เนาะ อ้าว ไม่โดนไล่ออกนะครับ แต่ตำแหน่งไม่เลื่อนนะครับ ตำแหน่งไม่เลื่อนขึ้นนะครับ อันนี้ก็อยากจะซื้อมันเลยนะครับ ก็ซื้อครับ ซื้อไปเลย <coughs> ประมาณนี้นะครับ เกมนี้เนาะ เดี๋ยวผม นี่นะ ไอ้กรณีนี้ผมยังไม่เคยเลื่อน ไม่เคยเรียกเขาว่าเพื่อนไง เอ้ยไงเพื่อนเลยนะครับ เดี๋ยวผมขอลองกดสักครั้งหนึ่งนะครับ เพราะว่า จะได้ปิดคลิปนี้เนาะ แล้วเดี๋ยวไปเริ่มต้นตำแหน่งฝึกงานใหม่นะครับ แล้วก็เกมนี้เขาก็บอกอยู่นะครับ ว่าถ้ากรณีเรานะครับ อยู่ตำแหน่งที่สูงๆแล้วนะครับ แล้วเราโดนไล่ออกเนาะ การสมัครงานครั้งต่อไปเราจะอยู่ในตำแหน่งนะครับ ลดลงมา2ตำแหน่งเนาะ สมมติเป็นผู้จัดการเนี่ย เราก็จะอยู่ในตำแหน่ง ต่ำกว่าผู้ช่วยผู้จัดการก็คือพนักงาน ประจำ <coughs> นะครับ ลองกดดู อ้าว นึกว่าจะโดนไล่ออกนะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ ประมาณนี้นะครับ ตอนแรกกะจะปิดคลิปด้วยการเลื่อนตำแหน่งไปเป็น พนักงานประจำเนาะ ตำแหน่งเนี้ยนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรนะ เมื่อกี้เลื่อนไม่ขึ้นนะ ตำแหน่งไม่ขึ้นนะครับ ผู้จัดการไม่ให้ขึ้นนะครับ ก็ตามนั้น ก็คลิปนี้ก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับคนที่ สนใจลองเล่นเกมแนวประมาณ ใช้ทั้งสมองและก็ดวงนะครับ ควบคู่กันไปเนาะเมื่อกี้ก็ ดวงไม่มานะครับ อันนี้ยืมเงินนะครับมาเรียบร้อย ทดแทนกับเมื่อกี้นะครับที่ เราไปเรียกผู้จัดการว่าเพื่อนไงเพื่อนนะครับ โอเคครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ด้วยนะครับกับเกม อย่าโดนไล่ออกนะครับ หากใครชอบ การทำคลิปหรือว่าเกมนะครับ แนวประมาณนี้ก็คอมเมนต์คุยกันได้นะครับ แล้วก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ